บทสาธยายธรรม เรื่อง ทุติยเจตนาสูตร เมื่อวิญญาณตั้งมั่น นามรูปจึงหยั่งลง ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต กลารขติยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในเจตนา อันเป็นบ่อเกิดแห่งภพทุกข์ทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาขยายความจากพระสูตรที่แล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงกลไกการทำงานของวิญญาณ ที่นำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยเจตนาสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทุติยะ แปลว่า ที่สอง และเจตนา แปลว่า ความจงใจ เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยเจตนาสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องเจตนา สูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปิดเผยถึง กลไกการสืบต่อภพชาติ โดยทรงแสดงให้เห็นว่า เจตนา การดำริ และอนุสัย ล้วนเป็นอารมณ์ หรือเชื้อเพลิง ที่ทำให้วิญญาณสามารถตั้งมั่นและงอกงามขึ้นได้ และเมื่อวิญญาณตั้งมั่นและงอกงามขึ้นแล้ว นามรูปจึงหยั่งลง ซึ่งเป็นการเริ่มต้นกระบวนการแห่งทุกข์ในภพใหม่ โดยสมบูรณ์ แต่เมื่อใดที่เจตนา การดำริ และอนุสัยเหล่านี้ดับไปโดยสิ้นเชิงแล้ว วิญญาณก็ย่อมไม่มีที่ตั้ง และการหยั่งลงแห่งนามรูปก็จะสิ้นสุดลง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่บุคคล เจตนาอยู่ ดำริอยู่ และมีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อความตั้งมั่นของวิญญาณ หรืออารัมมณปัจจัย ซึ่งเมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งมั่นของวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งมั่นและงอกงามแล้ว การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงต่อไปอีกว่า แม้บุคคลจะไม่เจตนา ไม่ดำริ แต่ยังคงมีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ การหยั่งลงแห่งนามรูปก็ยังคงเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อใดที่บุคคลไม่เจตนา ไม่ดำริ และไม่มีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อความตั้งมั่นของวิญญาณ หรืออารัมมณปัจจัย เมื่อวิญญาณไม่ตั้งมั่นและไม่งอกงามแล้ว การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มี เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีสติในการดำเนินชีวิต ขอให้เราจงหมั่นสำรวจเจตนาในการกระทำของเราอยู่เสมอ ว่าเป็นไปเพื่อกุศลหรืออกุศล และจงมีความเพียรในการเจริญสติและปัญญา เพื่อถอนรากถอนโคน ซึ่งอนุสัยที่เป็นดั่งเชื้อโรคเรื้อรังในจิตใจ เมื่อเราสามารถทำได้ดังนี้แล้ว เราก็จะสามารถตัดวงจรแห่งทุกข์ และบรรลุถึงความเกษมสารติได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้